<coughs> บูม
ฮะ
พร้อมยัง อะไรนะ <laughs> อะไรนะ
ปลุกใจไง
อ๋อปลุกใจ
อ่าเหมือนคนป่า
อ๋อ ต้องต้อง อย่างงี้ เผ่าไหนเนี่ย
<laughs> อูกันได้
กันด้า ไอ้วัวกันด้ามันพวกก่อการร้ายไหมวะ
นั่นอันกออีดา
อ๋ออันกออิดะแล้วทหารซาโบ้ขอเสียงหน่อย
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วโอ้ซาโบ้นี่มาพร้อมกับเสียงแบบหล่อๆผมเลี้ยว
ผมเลี้ยวผมเลี้ยว ผมเลี้ยว
ผม
ตรงแดงเลยพี่
พี่ผมเลี้ยว let's go motherfucker
ไปโกเลยก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่ชื่อว่า Battleground นะครับแล้วเป็นเกมที่เราจะต้องเข้าไปอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ในเมืองเมืองหนึ่งนะฮะเป็นเกาะนะครับทั้งหมดร้อยคนนะฮะซึ่งเกมนี้จุคนได้ร้อยคนจริงๆนะครับแล้วก็เข้าไปฆ่ากันจนเหลือหนึ่งคนนะฮะก็คือ อ่ะใครเป็นผู้เหลือรอดนะครับก็คือคนชนะนะฮะก็คือมันจะแบบยังไงเขาเรียกว่าคุณผู้ชมต้องเอาตัวรอดนะครับจนเหลือคนสุดท้ายนั่นเองนะฮะซึ่งตอนนี้เรามาเป็นทีมนะครับน่ามาเป็นทีมสี่คนนะฮะเราอยู่ด้วยกันสามคนนะครับแต่อีกคนนึงเป็นใครก็ไม่รู้นะฮะ PlayerUnknown Unknown Unknown
ต้อง
เรามี apostrophe S ใช่ไหม
apostrophe S
Unknown
Unknown Battle Ground
Battle Ground เอาหัวฟู
อย่าลืมอย่าลืมตีนักเรียน
อ๋อใช่ไหมครูครูสอน
แม่งกลายเป็นแม่งกลายเป็นงูเห่ากันทั้งห้องเลย
ใครมันยิงเหี้ยอะไรกันเนี่ยเราไฟออกมาถึงไฟไหม้น้ำร้อนลวกเหี้ยเต็มไปหมดเลย เฮ้ยอยู่ไหนกันเนี่ย ใครมันบ่นอะไรกันวะ คุณผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะครับเกมนี้มันเป็นเกมรวมชาตินะฮะ คือมันจะรวมหลายสัญชาติมาอยู่ในเซิร์ฟเดียวกันนะครับหมั่นไส้ใครก็ไปศึกษาภาษานั้นมาด่ากันนะฮะ
เกี่ยวข้าวแม่ง
เกี่ยวข้าว
ทรงผมขัดใจแม่ง เกี่ยว เกี่ยว
แล้วไปเอาอะไรมา
ตามไปเก็บบนโต๊ะเลย
อ๋อ ไม่ฝนตกแน่ๆฝนตกนี่มีผลอะไรกับเกมปะ
อ่ามองไม่มองไม่ค่อยเห็นกันนั่นแหละ
อ๋อมองไม่ค่อยเห็นใช่ไหม ไม่ใช่แบบกระสุนมีย้องมีย้อยอะไรอย่างงี้นะ
มันก็น่าจะมีอยู่แล้วตามหลัก เอ พี เอส นะ
อ๋อ มันใส่ก็ต่อยต่อยแม่ง เฮียนี่
มึงมึงดูทรงผมมันดิโคตรขัดใจเลย
สีผิวด้วยดูการแต่งตัว
นี่
ลุมชิง
ต่อยสวนมันต่อยสวน
ลุมชิงแม่งไอ้เหี้ย
สงสัยไอ้ยังไม่กลัวขัดใจแน่ มึงดูลุงขัดใจ
ลุมมันต้องมีเหตุผลที่ลุมไปนี่ กูว่าตอนสมัยแม่งเด็กๆไม่ต้องเฮ้ย เอามาห้าบาทคนเจอเอาหมดแน่ๆเลยเฮีย
ห้าบาทที่มึง
คนเจอเอาหมด
ยอมยอมยอมยี่ไปสิบบาทที่มึง
เอามาแล้ว
มาแล้วว่ะ
อ่าคุณผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะตรงนี้มันจะมีการรวมภาษาเกิดขึ้น
การรวมภาษาอาเซียนร่วมใจอาเซียนร่วมบ้านร่วมใจ ไปลงไหนอ่ะ
เอาละครับ อ่าตอนนี้เราต้องศึกษาในการลงนะฮะคือเครื่องบินจะบินเป็นเส้นตรงนะครับเราต้องเลือกจุดลงนะเดี๋ยวที่คุณผู้ชมจะสังเกตได้ถึงข้างหลังนะฮะมันจะกระโดดลงไปหลายคนแล้วนะครับเราทำการเลือกในที่ที่ คนอื่นจะไม่ลงกันนะฮะนะมันลงกันเพียบเลยนะครับ อ่าเอาสักเมือง เมืองเมืองกลางไว้ใครไม่กระโดดลงไปแล้วเปิดไมค์ไป <laughs> ไปโดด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 พวกเราโดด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 
โดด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 
โอเค
ลงตรงไหนลงตรงไหน
ตามไอเมืองริมแม่น้ำอะเห็นไหมมันมีหมู่บ้านอันหนึ่งใหญ่ๆอ่ะริมแม่น้ำอ่ะ
เมืองริมแม่น้ำ โอเค
อ่า follow my lead ไอ้
กูกำลัง กูกำลังรอมึง
ดูดูหลังเลยนะเว้ยมันมีใครลงตามเรามาเปล่าวะ
โอเคโอเค
โอเค อ่าเนี่ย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  มันน้ำท่วมอยู่เปล่าวะ
น้ำท่วมเมืองอยู่
ใช่น้ำท่วม
มันคือเมืองน้ำท่วม
อ๋อเมืองน้ำท่วม เอาดูดิมีใครมาก็ตามกับเรามาเนี่ย และไอ้และอีกคนนึงไอ้หลังไอ้หลังอีกคนนึงไง
ฮัลโหลฮัลโหล
เอ้ hello my friend my friend
What? Hello?
อย่างงี้
Hello?
ดูเสียงให้กันตี
ฮัลโหลฮัลโหลพีวาย
เหรอ
What?
พุตังอินาโม
you know มีพีวายกาโก้ลาโบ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  โบโบโบ
Shut up, dude.
ให้บ๊อบ
Shut the fuck up, dude.
ให้ให้บ๊อบบ๊อบบ๊อบ hello บ๊อบ
บ๊อบบ๊อบ
ไอ้เหี้ยแม่งเดินมาต่อยแม่งเดินมาต่อยกูเหี้ย
you know บ๊อบบ๊อบ
เฮ้ยบ๊อบ
Fight me.
ไฟกันบ๊อบ my friend หา
บ๊อบบ๊อบ โอ้
Fight me.
หาปืนกัน
ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งเลือดลดไอ้สัตว์แม่งเอามาคนจริง
ไปต่อยกู
ไอ้กูได้ painkiller มาเหี้ย แก้ปวดแก้เห็บ เอาไข่
เปิดประตูเออ
มาใช้เลยแล้วกัน
บ๊อบรู้จักเฟกันไหมเนี่ยฮะฮะรู้จักภาษาภาษาเปล่า
ไม่โหดเป็นจังวะ
ควายแปลว่าสวัสดีพูดตามตีควาย hello เท่ากับควาย
เหี้ยแม่งเงียบเลย
เฮ้ยมี เอ เค เอ เค
You shut up, dude.
อะไรวะ shut up dude
Shut up อะไรอะไรไม่ shut up shut up
Hey you where you come from my friend
Come from come from Indonesia.
Oh Indonesia
เกาเจ๊ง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 
Anjing anjing yeah I know this word anjing
เดียมละ
<laughs> Anjing anjing นี่แปลว่าอะไรวะหมา ไอหมาไอหมา เอ อี ซี เนี่ยต้องรู้ ไอ้นั่นมัน ไม่มีปืน
Why shut up? Why?
อะไรนะอะไรนะ
อะไรนะอะไรนะ
อะไรนะ
ฮะ
อะไรนะอะไรนะ
What what what
Why? Why? Shut up. No.
จะดู
Shut up, why?
ไอ้ตัวนี้ มันด่ากูก็เจ็บเลย เอาเฮียแม่งเดินมาต่อยกู เฉย
You give me the gun.
ไป
Hey, my gun.
กินเบียร์กันเลย
Again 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 drop to the ground behind you my friend behind you เย้ กูไม่ให้ไม่ให้ปืนมันมึงเดินมาต่อยกูเฉยเลย โคตรชั่วเลย ยืนอยู่ได้หาปืนไอ้ควาย หาปืนโอ้
โอ้ชิบหายหาปืนดิปืนดิ
ยมันยิงกู
Shut the fuck up, noob.
จะฟักอัพนะ
หยิบ ไอ้อินโดนีเซียเขากินอะไรกันวะอะไรกันวะไอ้ได้ยินกูเปล่า เปล่า
Boy, shut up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 , Thai.
จัดอัพไทยนะ
ทำไมกูไทยแล้วไงไอ้โตชันเอาชันเอา อันยิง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 
Boy, boy, boy. อันจิมโบโบกะ พี่ควายกูพูดไทยได้นะ
ไอ้เหี้ย
มา
ไอ้มึงพูดไทยได้
จะยิงเนี่ย
อะไรนะ
ไอ้มึงพูดไอ้มึงพูดพูดไทยได้เหรอได้เหรอ
อยู่ไหน
เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิง
อย่ายิงกูอย่ายิงอย่ายิงกู
อย่ายิง
เล่นพูดเล่น
เฮ้ย
จ็อกกิ้ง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 
แม่งเดือด เฮ้ยมันพูดไทยได้อะเอ้ย you can you speak Thai
Joking. Yeah, I can speak Thai. Come.
โอ
โอ
มาเลย้มาเลย
้ โอ
ดีเลยดีดีเล้ยหวัดดีครับหวัดดี
sorry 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 I I love
หวัดดี
มามามาอย่า sorry.
Indonesia
ร้องเพลงเฉย
Hey hey my friend can you join my team speak you know team speak
Yeah, I know TeamSpeak.
Okay I I I will give you uh, my I P you know and can you you can join
Okay, okay.
Okay
Where's the fucking ควาย I
<laughs>
อยู่ไหนควาย
อยู่ในควาย
หาไม่เจอ
อ่าโอเคเข้ามาแล้ว
Where, where, where?
ตอนนี้หาปืนอยู่ไว้ตอนนี้ผมไม่มีปืนเลยอะ ไม่มีปืนสักกระบอกเลยตอนเนี้ย
ข้างบนมีไอ้นี่อยู่มีผ้ากับพวกหมวกกันน็อก
อ่าพี่พี่พี่ต้องไปหาแบบหาปืนในจุด
ไม่มีอะไรเลย
พวกบ้านดีๆแล้วอะ
เออไปหาปืนก่อนไป
ไอเมืองน้ำนี่แม่งไม่มีอะไรเลยเอ้ยกูมีปืนอยู่ด้วยป่ะ กูมี snipe ป่ะเนี่ย เออ snipe แบบห้านัดอะ
อ่ะ
เออ snipe แต่ไม่มี scope อะ เดี๋ยวเป็น red dot ใส่ด้วยกัน เออแบบนี้ให้ชั่วคุณผู้ชม ตรงนี้มีกระสุนลูกซองมีหมวก ใส่ปั๊บนี่กลายเป็นวินมอไซค์เลย <laughs> เฮ้ย
What?
เฮ้ย where are you
Finding gun, dude.
อะไรนะพูดว่าอะไร fighting gun น่ะ
ไฟดิ้งกันหาปืนหาปืน
อ๋อหาปืน
Oh,
เขาเรียกหา ปืนหาปืน
I I got gun. I got gun now.
อ่าไปกดกัน
G G.
มึงพูดไทยได้ไหมเหรอมึงพูดไทยได้เปล่า
กดกัน
I can.
มึงก็พูดไทยดิ
พูดไทยเลย
Why? พูดทำไม
<laughs>
เดี๋ยว
โหพูดไทยได้คำนี้ดีกว่า เฮ้ยอย่ายิงเล่นอย่ายิงเล่น
วิสไนพี่เจมนี่ คาเก้าแปดป่ะ
อ่า เออใช่คาเก้าแปดเค
เออผมเจอกระสุนมันอ่ะ
พี่มีร้อยนัดเลยอะตอนเนี้ย พี่พี่คิดว่าพี่พอละ ตอนนี้พี่ว่านะที่เราต้องหาก็คือพวก
เฮ้ย scope เยี่ยม
พวก scope คูณแปดอย่างเงี้ย
อืมเอาไว้ส่องกันนะ
อืมต้องหา scope แบบไกลๆอ่ะเอาไว้ส่องกล้องส่องกบ Camfrog อะไรเงี้ย เอ้ย you know Muay Thai my friend
ควย fight me
ไป
<laughs> ไฟมี
ไปมี
ทำไมโหดจัง
แล้วแล้วแล้วนาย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 พูดภาษาไทยได้ไงอ่ะ
อะไร ไม่เป็นคนไทย
แม่เป็นคนไทยโอ้โห
อืม
แล้วพ่ออ่ะแล้วพ่ออ่ะ
อินโดน
อินโด
อินโดนีเซีย
โอ้
เพลงชาติอินโดนี่เขาร้องไงวะ รู้จักว่าเพลงชาติอ่ะ
ผมไม่ร้อง
ไม่ร้อง
<laughs> คนชั่ว เราอยู่ในวงแล้วนี่หว่า
yes
เราไปไอเมืองไอ Lost Hawk ปะ
เอาเอาเวทไหมเวทเก็บเวท
ไหนไหน
นี่ไง
มีอยากได้ backpack มากเลยอะ
เก็บเวทก็เก็บมาแล้ว
พูดไทยได้เยอะป่ะเนี่ยคนเนี้ย
พอดีนิดหน่อยเอง ไม่เยอะ
นิดหน่อย เช่นเช่นคำว่าอะไรบ้าง
เว้ย
เออรู้แต่ควยอะ
<laughs> โคตรปั่น
เหยียดแม่ควยโรนัลสเปียร์ส
<laughs>
ด่าทำไม
โอ้ย
เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงเลย
นี่ก็ยิงกันจังเลย ไอ้ตรงนี้ scope คูณแปดว่ะกูเอาเลยกันนะ
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปสอง
มี red dot อะเอาปะใครจะเอา red dot บ้าง
Where where
ผมเอาก็ได้
ชื่อชื่อชื่อว่าอะไรครับคนเนี้ยครับคนอินโดเนี่ย เรียก
เบอร์
เรียกว่าเฟอร์นะ
เฟอร์
เนี่ย
เฟอร์
เออ
เฟอร์
โอเคเฟอร์
จะต้องเรียกแบบพอลินนะเฟอร์
เฟอร์
ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ไอ้นี่เป็นชุดชุดคิริโตะกูด้วยว่าได้แล้ว
คิริโตะตอนนี้เราต้อง ไอแผนที่อ่ะตอนเนี้ยถ้ากด M กด M ปั๊บมันจะเห็นบอกสีนี่นะครับคุณผู้ชมครับคือแผนที่มันใหญ่นะฮะแต่ว่ามันต้องบีบคนนะครับให้ลงมาจุดศูนย์กลางที่มันกำหนดนะฮะคือถ้าเราปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็หากันตายใช่ไหมแต่ว่าเกมมันจะบีบแผนที่มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับใครที่ออกนอกแผนที่เนี่ยก็จะตายนะฮะมันก็เลยต้องวิ่งเข้ามาเจอกันตรงกลางนะครับจนจุดสุดท้ายนั่นเอง ก็คือ ยังไงก็ต้องเจอกันนะบังคับบังคับให้เจอกัน นะฮะ
โอ้ เอ เอ็ม จี แต่งหมดแล้วเอ้ย
เฮ้ยมีคนอยู่แถวนี้ปะ ข้างหลังข้างหลังบนเขา
ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
Yeah yeah yeah
เกมนี้ต้องใจเย็นหน่อย เรามาสัมภาษณ์สัมภาษณ์คนต่างชาติเห็นปะ
อ่ะ
อ่าที่อินโดเนี่ยเขาเขาสวัสดีเป็นภาษาอะไรครับเขาเขาพูดว่าอะไรอินโดสวัสดี
สวัสดีก็คือควย
<laughs>
ใช่เหรอ
กูยิงมันทิ้งได้ป่าวะไอ้
ยุงยุงที่นู่นบินแล้วเดิน
ยุงรู้จักยุงปะยุงอะ
ยุงบินดิยุง
mosquito
ตามของโง่ทำไมจะโดนยิงเหรอ
บินเหรอ ไอ้ที่ที่ไทยมันเดินนะ
เออ ในไทยยุงยุงในไทยเดินนะ
อ๋อ
เออโอ้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยรถ
ไอ้เหี้ยเจ็บปะเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs> มันยิงกันบนเขาอะทางนั้นอะ
แค่มันยิงกันบนเขา
เฮ้ยมันวงมันลดแล้วเราต้องไปแล้ว
เข้าเมืองเข้าเมืองรถท็อกก็ได้ไป
เดี๋ยวนะเมืองไอ้วงมันลดช้าอยู่นะจะเป็นแบบรอบนั้นที่เรามาเล่นกันป่ะเราเราแคมป์อยู่ตรงนี้ก่อนได้ไหม
รถท็อก เนาะก็ ค่อยไปปะ
เออเราค่อยๆไปอ่ะเราแคมป์กันเถอะ
โอเค
อ๋อแคมป์ดักคนที่จะวิ่งมาใช่ไหม
เออใช่มันยังไงคือวงมันต้องลดไปเหลือตรงสีขาวอยู่แล้ว
มองข้างบนนั้นจะมี sniper ป่ะ
เชื่อพี่ ข้างบนไหน
นั่นนะข้างบนหอคอยใหญ่จะมี sniper ป่ะ ตรงที่หกสิบอ่ะเลขหกสิบอ่ะ
คอย
เห็นป่ะ
อ๋อเนี่ย
เออมันจะมี sniper ป่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เราไปดูป่ะ
น่าน่าน่าจะมีนะลองไปดิ
ได้ ได้ซุ่มคนซุ่มคนข้างบนได้ด้วยนะ
เฟอร์เวลาดูแผนที่ครับดูดูเป็นใช่ไหมครับเลขข้างบนน่ะ มันจะมีหันไปทางไหนเงี้ยเออเลขสองร้อยเลขเข้าใจภาษาไทยนะ
โอเค Yes yes I know
โอเคโอเคโอเค
I am pro.
แอมโฟเลย ดูด่าเปิดมาคำแรกด่ากูควย แล้วแล้วคำว่าควยเนี่ยภาษาภาษาคุณเฟอร์เนี่ย
ควย means pro ไง
อินโดนีเซียเรียกควยว่ายังไง
เด็กดิกดี
dick dick
ดิก
ดิก
เอ่อ big dick
จากไม้ดิก
dick dick จากไหม dick ไหนๆก็จะ เอ อี ซี แล้วเฟิร์นรู้จัก เอ อี ซี ไหมครับ เฮ้ยมีคนยิงมา
What's A E C เป็นอะไร A E C
อาเซียนไง
อาเซียนอาเซียนไง
รู้จักไหมอาเซียน
อาเซียน Union you know
อ่า อาเซียนร่วมใจอาเซียนแล้วมารวมใจ
I don't know.
สิงคโปร์พม่ากัมพูชาลาวไทยรู้จักเปล่า ฟิลิปปินส์เวียดนามบรูไนสิงคโปร์อินโดนีเซีย
เออ
เอ้ ย
Fuck.
fuck แม่งด่า fuck
คุย
อ่ะได้เวลาไปละ
ไป
คำด่าภาษาอินโดเอ้ยเป็นคนอินโดใช่ไหมครับเนี่ย
Anjing
อันจริง
ธรรมดา
มีมี
Anjing ก็คือหมา
อันจริง
อ่ามีอะไร
แล้วก็
โกโกบ็อกอะโกบ็อกโกบ็อก
Goblok ก็หมายถึงโง่ stupid
อ๋อ
เหมือนคน
อ๋อ
โอ้
เนี้ยเนี่ย
โกบล็อก
ติปีด
นี่นี่นี่
ไป
ไม่ไม่
ไป
ไปไหนนะ
นี่นี่นี่ stupid
ไป
เฮ้ยรถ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 หมอบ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 
เอ้ยไหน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 
เฮ้ย
หมอบขวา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 เดี๋ยวโกบ็อกโกบ็อก
นู่นนู่นนู่นขวาขวา
หมอบหมอบกดกด Z กด Z
โอเค
อ่า Why you so anjing ล่ะ bro
บ๊อบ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 
You man.
รักยูเหมือน
ใช่
<laughs>
คือบางทีกล้องกูมันก็ซูมไกลไปนะจากใจ เรามีรถอยู่ทั้งหมดสามคันเว้ย
ใช่
อ่า ลองบูมลองกดแผนที่ดิมันจะมีจุดเหลืองใหญ่ๆข้างๆเราเห็นปะ
อืม อือ
พี่ว่าตรงนั้นน่ะน่าน่าน่าจะแบบมีคนอยู่พี่กำลังลองซูมอยู่เนี่ย
อ้าวกู
ไม่ไม่
อ๋อรถรถ
ขับรถ
ไข่มีสน
เฮ้ย
ระวังนะระวังนะ Be careful man เราเป็นคนขับจะไปชนบุม
เออมันจะขับชนเลย
เฮ้ยเอางี้ดิมันชนทีเดียวตายนะ เออ
Really?
ใช่โดนทีเดียวตาย
Uh,
เลย
I will bang him.
You must be careful.
บาปนะบาป ประเทศไทยเขาเรียกบาป
Karma.
เฮ้ยวงมันแคบลงแล้วพี่
เหรอ
เออวงแคบลงนะโหแล้วแบบแคบมากเลยอะ
แล้วอีกสี่
แม่ง
รถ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 ขึ้นรถขึ้นรถ
สิบมันจะ มันจะวิ่ง
เฮ้ย Two car, two car.
เอาเอารถในนี้ดีไหมเนี่ย
เอาดิ
เอาน้ำมันใหม่กว่า
เออ
ซาโบครับ
เอา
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 Go, dude.
ลงลงลง
Hey, hey, hey.
You are driver man อะตา
ซาโบซาโบ
No, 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 no.
โบไป
Go,
ซาโบ
ตาโบ
go, go,
ขึ้นเลยไปแล้ว
ไปแล้ว
go.
ไปแล้วไปแล้ว ไปฝั่งนู้นเออ
ไปฝั่งนู้น
อ่ะโกโก
เฮ้ยเหี้ยมันทีมันมันมันเล่นมาแล้วไอ้สัส
ไปเร็ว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 
ไปเร็ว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 มาแล้วเนี่ย
ว้ายด้านหลังเรา
Oh my god, we lost.
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว มีรถ ใครมีรถ
มีล้อ
ตอนนี้เหลือทั้งหมดสามสิบเก้าคนนะฮะ
ครับ
อยู่ในแผนที่แห่งนี้ แสดงว่าไอ้พวกที่เหลือเนี่ยแม่งเป็นพวกขี้แอบเหมือนเราแล้วเนี่ยคือว่าแบบดวงดวงไม่เจอใครเลยอะไรประมาณนี้
ใช่
รถเหลือตรงนี้ละ
เก้าสามสิบหกตอนนี้เหลือเก้าทีม
โอเค เคลียร์บ้านขวากันปะ
เดี๋ยวเลยระวังโดนยิงนะ
โอ้โห กล้องพี่นี่ซูมทีแบบ เลยบ้านน่ะ
เฮ้ยเคลียร์บ้านขวาเดี๋ยวมันก็โดนแก๊สหรอก
เออโดนแก๊สว่ะ
แก๊สไล่ไปแล้ว
ทำไมกูได้ยินเสียงรถวะ
เหมือนกัน
อ๋อเสียงเครื่องบินเสียงเครื่องบิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
airdrop airdrop
Airdrop airdrop
Run, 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 run.
It will stop man
ไปเราต้องไปข้างหน้าแล้วล่ะ
โอเค อะไร drop มา มีกล่อง drop ทางซ้ายมือ
ไปไหมล่ะ
มิดอยู่รอบตัวเราเลย
โอเค
ออกขึ้นรถขึ้นรถ ใช่ต้องไปวงแคบแล้ว
มัน มันต้องรอเวลามันนับก่อนอ่ะเข้าใจปะ เวลามันนับหมดปั๊บมันถึงจะบีบอะแต่ว่าตอนนี้เราสามารถแบบแคมป์ได้อะไรได้ เราแคมป์ตรงนี้ก็ได้นะ
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนยิงมีคนมีคนยิงมีคนยิง
โดนยิงโดนยิง ใจเย็นใจเย็น
ขับ
Fuck.
ใจเย็นใจเย็น
ขับเลยไปก่อนขับเลยไปก่อน
ขับเลยไปก่อนขับเลย
เหมือนซูมไกลเกินจนกว่าที่แบบกราฟิกมันจะประมวลผลไหวอะ
อืม
<laughs> scope พี่คูณแปดอะ
เข้าใกล้ปะ
มันมีคนมันมีคนยิงมาจากหลังเราไม่ใช่เหรอตอนแรกอะ เราต้องระวังหลังด้วยนะ
เฮ้ยหลังมาหลังมา Behind, behind cover.
วะ
Cover me, cover me.
ตายตายตาย
โอเคยังมีอีกยังมีอีกมีอีกมีอีกระวังหลบหลังต้นไม้ไว้หลังรถจะได้
มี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 
กล้องพี่ซูมใกล้ไม่ได้
เมื่อกี้ผมร่วงผมร่วงผมร่วงอยู่หลังต้นไม้แหละ
โอเคโอ๊ยตายแล้วว่ะซาโบตาย โทษทีว่าน้อง เดี๋ยวรอรอมันเข้ามาก็ได้นั่นไง
โอ้ย
ตายแล้วตายแล้ว
ดูอยู่
หมดยัง
ไอ้เฟอร์เฟอร์เล็งไว้ครับเฟอร์เล็งไว้ น่า จะหมดละ
I go I go
อย่าอย่าเฟอร์อย่าเข้าไปลึกไอพิษมา
มันยังอยู่มันยังอยู่
มันอยู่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 หลังต้นไม้ที่เดิมเลย
โอเคพี่มี scope พี่มี scope ไหนวะมองไม่เห็นแล้วอะ
นั่นเลยอยู่หลังต้นไม้ตรงนั้นมันโดนพิษไล่อยู่อ่ะ
เห็นละเห็นละ
เฮ้ยแฝกอ่ะ
โอ้ยระเบิดแสง
เฮ้ยมาละมาละ
อืม
Oh my god I did.
อืม กล้อง
โอ้
กล้องแม่งซูมอย่างไกลเลยฮะ
ถอดกล้องยิงดิ
No scope please.
โอ้ยเฮ้ย ไอเอามาขวามันมาทางขวาอีก เนอะ
เออ hell no เเราอยู่รอดเป็นทีมที่เจ็ดนะ
โอเคครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับในเกมนี้นะฮะกับเกม Battleground นะครับชอบเกมแนวนี้กันหรือเปล่านะฮะก็สำหรับในคลิปนี้นะครับขออภัยด้วยนะที่มีคำหยาบคายนะครับเพราะว่าเพื่อนต่างชาติเข้ามาเนาะเราก็อยากสร้างความเฮฮาวาไรตี้นะครับสร้างความเกรียนสร้างความสนุกนะครับใครที่ไม่ชอบแล้วก็ขออภัยนะครับในเรื่องคำหยาบนะครับก็สำหรับในเกมนี้นะครับดูแล้วชอบกันหรือเปล่านะฮะถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับอยากให้ผมเล่นต่อนะฮะทั้งในโหมดอ่าไปเป็นเพื่อนไปเป็นทีมนะครับหรือว่าไปคนเดียวก็ฝากคุณผู้ชมคอมเมนต์ติชมกันได้นะฮะใครมีอะไรอยากแนะนำก็พิมพ์ไว้ได้นะครับและที่สำคัญเลยนะครับที่ขาดไม่ได้เลยคือกำลังใจจากคุณผู้ชมนั่นเองนะครับถ้าใครอยากให้กำลังใจแล้วก็ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์สักครั้งนะครับจะเป็นพระคุณมากๆเลยสำหรับวันนี้หวังว่าทุกคนจะมีรอยยิ้มกลับไปนะครับไว้เจอกันใหม่ในวันหน้าบ๊ายบายครับผม ขอบคุณครับหากคุณผู้ชมชอบผลงานของเราแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนและอย่าลืมกด subscribe ไปด้วยนะครับและอย่าลืมเข้ามากดไลค์เพจ SkizzTV ใน Facebook และอย่าลืมติดตามด้วยนะครับ